วังหินครับ ฟอร์มล่าสุดนี่แพ้คะแนนการะเกดครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีชนะน็อกแก้วหน้าม้า แพ้คะแนนนะครับ การะเกดอ่านี่คือประวัติของทางด้านขุนไกรและก็เคยแพ้คะแนนมุมแดงมา อ่าเคยแพ้เพชรขวัญใจมาครับ ฝั่งละหกพันครับคู่นี้ไปกันที่หนึ่งหมื่นกับสองพันครับ
อบตตั้มบ้านธาตุครับสิบสามเมษาที่บ้านสว่างทุ่งสว่างวังหินนี่ครับ ประเพณีสงกรานต์นะครับวางเก่งกิจบงนนท์กับ คูโบต้าลูกหนอง ลูกหนองหนองชัยนะครับ ลูกหนองบัวแล้วก็มีร้อยเชิง บุรีรัมย์ภูเขาไฟกับแสนเก่งช่างนายมวยไทย สายรัตนะลูกหนองบัวกับปิ่นสยาม ตั้มนครธาตุพร้อมมวยดีอีกยี่สิบคู่ครับสิบสามเมษายนเอาเออบตตั้มบ้านธาตุแจ้งข่าวครับ คนที่สู้กันที่ หมื่นกับสองพันนะครับ ทีมงานบอกว่าขอห้ายกนะครับน้ำเงิน อ้าว โอ้ โอ้ยคือยืดตัวบานี่ยืด ยืดทรงโอ้ยพอละอีละพอ กอดกันโดนถนน
หล่นนะครับ
แดงนี่มี ปีฟ้าใหม่ พีละครับ ส่วนน้ำเงินนี่ปอวังหิน คนที่ห้ายกนะครับ ดูครับเพชรขวัญใจแดงน้ำเงินนี่ขุนไกรครับ เวทีมวยพันดักรัตนบุรีครับเดือนหน้านี่จะไปสัญจรที่จะลงนะครับ ทีมงานเสียโต้ง บ้านจะลงตำบลสะเดาใหญ่ครับวันที่เจ็ด มีนาคมครับกูเอกจากจอทีวีเลยครับ
ติดตามครับนี่คือ เพชรขวัญใจครับฝั่งแดงน้ำเงินนี่ขุนไกร หนึ่งหมื่นกับสองพัน ต้องติดตามต้องเป็นแรงใจครับ ทีมงานแดงนี่สิทธิ์เจกุ้งน้ำเงินนี่ฟ้าลิขิตมวยไทย ทีมงานปอวังหินเอ้าแม่นี่ จังหวะ ปั่นล่างไปเต็มแข้งเหมือนกันครับแล้วก็เติมคืนมาเหมือนกัน หมื่นสองหมื่นสอง
แดงนี่สูงครับ ส่วนน้ำเงินนี่ขุนไกร เท่าที่ผมบรรยายนี่แกยังไม่เคยได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยครับ เป็นประเภทนักชกมวยหญิงที่ไหล่กว้างครับประเภทหมัดหนักครับขุนไกร จากตำบลธาตุ ท่านผู้ใหญ่สุรพงษ์หนองว่า มาเชียร์เลยครับ มุมแดงนี่หน้าตาคล้ายๆแอนอรดีครับ หมอลำจากเสียงอีสานแอนอรดี
เอามันโมแมนเลยยัง
ใช่ไหม เออ
มันนั่นที่เจ้าคอยว่าไปเฝ้าแต่เวทีมวยเลยโมโหหมอลำ นี่คือคู่
ทีแรกผมว่าจะโทรบอกให้ท่านกำนันเอาเข้าหอประชุม ก็เลยปะคิดว่ากำนันต้องมีของดีนะ
ยกที่สองครับหมื่นกับสองพันครับ
น่าจะเป็นช่วง ปลายหนาวเข้าสู่เปลี่ยนถ่ายฤดูร้อนนะครับ ยกสองครับพี่พนัส
อ้าวโอ้ นี่จังหวะหลุดจังหวะหลวมทั้งคู่ครับยังไม่โดนยังไม่ถึง นี่เดินเข้าหาครับขุนไกร อ่ะเพชรขวัญใจที่เคยชนะมา พกความแค้นเก็บเอาไว้เลยจะมาสางวันนี้ มาดูครับว่าจะเป็นหนังหรือคนละเรื่องที่จะเป็นหนังม้วนเดิม หมื่นสองหมื่นสอง เอาเร็วเร็ว นี่เดินหน้าเข้าหาครับขุนไกร เพชรขวัญใจสกัดด้วยขวา ยกที่สอง จังหวะออกขวาไม่ถึงครับ
ส่วนสูงน่าจะ เกินกันประมาณสามเซนเลยครับคู่นี้ครับ
โอ้ยมันเกินกว่านะ แต่หัวจิตหัวใจนี่ต้องมาวัดกันครับ ทั้งหัวใจทั้งอาวุธมวยทั้งความเด็ดขาด
มาดูแผ่นหลังของขุนไกรครับแสดงว่าเป็นมวยหมัดหนักครับไหล่กว้างครับขุนไกรครับ
โอ้ย นี่นี่นี่ทักทายแล้ว แต่ว่าเคยเจอกันมาแล้วนี่แดงชนะมาครับ เอ้าแม่นี่ล็อกโอ้ย แต่เหลี่ยมนี้พลิกมาขุนไกร ขึ้นเข่าซ้ายกดมากดมา ตีซ้ายเติมอีกทีนึงเอาคืนขวาเหมือนกัน เอาแม่
โอ
จังหวะนี้
้
เข้าข้างหลังแล้วก็เติมขวาเด้งมาครับ
เอาละครับคู่นี้เสียวเลยครับ เพชรขวัญใจแดงขุนไกรน้ำเงินครับ ดูครับขยับ ดูยังไม่ประมาทครับเพชรขวัญใจ ยังไม่ประมาทครับ
หมื่นสองหมื่นสอง ฝั่งละหกพัน เอฟ ซี ทีมเชียร์ เอ๋นี่มาเยอะมาเยอะทั้งแดงน้ำเงินเลยครับ โยกโยกเข้าหาเอาเอ๋จังหวะเติมขวาไม่ถึงครับโดนสวนคืนมาด้วยแข้งขวาของเพชรขวัญใจ เอาเติมขวามาทีหนึ่ง ขวา แม่ซ้าย ตีขวามาเพชรขวัญใจขวาคืนเหมือนกันอ้าว
หมดยก
จบยกครับ
หมดยกที่สองเลยครับ ดูครับเพชรขวัญใจมี ปลายยาวนี่ฟางใหม่
ต่อไปเป็นการทำหน้าที่ในยกที่สามครับ ยกที่สามแดงนี่คือเพชรกำลังใจเป็นแรงใจให้ทั้งคู่ครับ
ครับมาดู ยกที่สามเลยครับ ดูครับเพชรขวัญใจแดงครับขุนไกรน้ำเงินครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้ นี่มาดูมาดูมาดู
ประเภทเอวหายครับขุนไกรประเภทเอวหายครับ ขากับแขนนี่เท่ากันครับขุนไกร อนาคตน่าจะมีโอกาสได้เจอเพชรฉายครับ
เอาเร็วครับเร็วเร็วเอาแม่นี่หักจังหวะที่กดมาโอ้ยแต่งตัวช้าครับ ซ้ายคนละเม็ดคนละดอกครับ เอา โอ้นี่แข้งขวาขวาคืน เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับชิงเดินครับเตะขวา ขุนไกร เด้งขวามาทีหนึ่งขุนไกร เพชรขวัญใจแม่ ตั้ง บังจังหวะเดียว
โอ้ยศอกโอ้ย
เอาเอา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว หมื่นกับสองพัน
เอกหญิงเอกหญิงเอกหญิงครับ ดูว่าทั้งคู่ยัง ยังแข็งแรงครับ เพชรขวัญใจนี่จากหนองคล้าพายุนะครับ ขุนไกรจากวังหินครับ ลูกหลานจากตำบลธาตุครับ
มามาดูครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว วันนั้นกับวันนี้ผลจะออกมาในรูปใดต้องติดตามครับ โอ้
โอ้
ย เอาเอา ขวาไปขวาคืน
โอ้แต่ ห้ามหลุดนะขุนไกรห้ามหลุดนะจังหวะสองนี่รออยู่แล้วครับนี่ครับในครับ โอ้ ฟรีคิก
มีโอกาสมีเวลาครับจบยกครับจะมีเวลา
หนึ่งดอกครับ
เหลือคู่มวย
เหลืออยู่ลำน้ำชีเพชรน้ำหนึ่งนี่ครับ เอกลักษณ์ นี่น้ำเงินจากท่า ยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่แดงนี่เพชรขวัญใจ น้ำเงินนี่คือขุนไกรครับ ยกที่สี่ละ โอ้ยนี่แข้งขวาเจ้าเพชรขวัญใจครับ โอ้เสียบขวามาเหมือนกันครับ ขุนไกร เบียดในเบียดในแล้วมาดูอาวุธมวยครับ แทงเจ็บทั้งคู่ครับ เอาเอา ยกสี่ยกสี่ออกได้ออกทำได้ทำ เหลือเวลาไม่มากยกแล้ว คิดได้ต้องทำครับ หมื่นสองหมื่นสองเอา โอ้จังหวะเสียบมา ซ้าย ขุนไกรครับ ยกที่สี่ เดินเข้าหาครับ มีซ้ายมา เสียบขวาครับขุนไกร แม่พยายามโหนพยายามของตีขวามาทีนึง ขวาอีกทีหนึ่งขุนไกรเอาหมดแล้วครับ
โอ้ย
อ่าต้องมาดูครับ
อย่ายุบนะอย่ายุบนะพี่พนัสอย่ายุบนะอย่ายุบนะ
ความอดน้ำทน เออดูดูน้ำมันเล่นผลดูน้ำมันในถังครับ โอ้ดีหมดกันแรงอาวุธแรงอาวุธหนักครับว่ากันยกที่สี่เอาเร็วเร็ว เร็ว ออกได้ออกทำได้ทำเอา
โอ้แฟนๆนี่เจียวเช้าเลยครับยกสี่ครับ อยู่ที่น้ำมันในถังนะครับแบบนี้ครับ
เอาเอา เอา เริ่มแล้วเริ่มแล้วรอยยิ้มที่ถูกยืมครับไม่ยิ้มไม่แย้มแล้ว เอาแข้งขวาครับขุนไกร พลาด ตีขวาอีกทีหนึ่ง
มาแดงนี่แกพยายามเน้น
ขวามา
พยายามเน้นศอกครับ
ซ้าย เสียบซ้ายคืนเอาพลิกมา โอ้
โอ้
นี่ยังกับมวยชาย
ต้องมีคำถามในใจเลยครับใครแหลมใครแหลมครับ เข่าของใครจะแหลมครับอีกยกเดียวครับ
อ่าจบยกที่สี่ครับ
โอ้ อีกยกเดียวครับดูดูแผ่นหลังแกน่าจะไปต่อยมวยสากล เออ น่าจะส่งต่อยมวยสากล เออสากลอาชีพได้สบายๆนะครับ
โบได้แนมครับกำลังแนมหาโม เออแนมใส่แนมหัวพี่น้องไว้รับท่านอย่าลอยเมื่อนี่จากกันเด้อ
เอายกสุดท้ายครับ เพชรขวัญใจ มุมแดงครับนี่ทางด้านของขุนไกรน้ำเงินนะครับ เอาดูครับเพชรขวัญใจศิษย์เจ๊กุ้งกับขุนไกรฟ้าลิขิตมวยไทยครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย มาพยายาม เล่นเครื่องเลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับเจอกันมาแล้วไฟต์หนึ่ง ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สองเลยครับ โอ้โหแฟนๆนี่ยังไม่นิ่งนะ ยังไม่นิ่งครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ไม่นิ่งครับ โอ้โหขวาครับอ้าวซ้ายขึ้นเพชรขวัญใจ โอ้ทีมงาน ทีมงานครับใหม่ยังยังบอกให้เดินครับ ทีมงานยังบอกให้เดินครับ เอา มาจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ เอาแล้วครับแบบนี้นี่ดูเดือดไม่ได้เลยครับ แบบนี้ดูเดือดไม่ได้เลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย เอาแล้วครับ อาจารย์ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมครับบนเวทีกรรมการไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนนะครับ บนเวทีสับสับอย่างเดียวหมดยกสุดท้าย ใบแรกครับทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุล ชัยนรงค์ใจตรงครับ อาจารย์ประมวลยืนนานชูมือ ชูมือ โอ้ไป มุมแดงครับพายุศรีสะเกษครับ เอา เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ไปแก้มือกับการละเกตแล้วก็มาแก้กับเพชรขวัญใจอีกไฟ